เราคีบถ่านที่เหลือเนี่ยค่ะ ลงมาใส่ไหไว้เลย
กล้วยบวชชีหวานหอมกลิ่นใบเตย มาเด้อจ้ะพี่น้อง ปะไปบวชชีกล้วยกัน
เฮาสิมาเฮ็ดกล้วยบวชชีกันเนาะพี่น้องเราก็เฮ็ดกล้วยบวชชีแบบง่ายๆ คือใส่กะทิอร่อยดีนี่เนาะจ้ะเฮ็ดเลย เพราะว่าเฮากลับมาแต่ไร่เมื่อยๆแล้วเฮาสิเฮ็ดไว้มื้ออื่นเช้า ใส่กล้วยจักหวีครึ่งแล้วก็ใส่กะทิกล่องหนึ่งเฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้ะสำหรับกล้วยบวชชีเฮ็ดง่ายๆบ่ต้องขูดบักพร้าวด้วยกะทิอร่อยดีเนาะ
เริ่มปอกกล้วยกันเลยจ้ะมื้อนี้เราสิใช้กล้วยหวีครึ่งเนาะจ้ะ กับผ่าครึ่งแล้วก็ผ่าครึ่งเฮ็ดเป็น4ส่วนหน่วยหนึ่งเฮ็ด4ส่วนพอจ้ะเฮ็ดแบบนี้จนแล้วจนครบหวีครึ่งเนาะพี่น้องเราก็เฮ็ดไปเลย เตรียมน้ำใส่หม้อจักครึ่งขันก็พอเนาะพี่น้อง แล้วก็มาต่อด้วยกะทิอร่อยดี กะทิอร่อยดีเราเทไปจักครึ่งกล่องก่อนกล่องนี้ประมาณ25บาทนะจ๊ะได้แล้วก็เทน้ำตาลไปจักประมาณ4ขีด ได้แล้วเราก็เอาไปตั้งเตาเลยจ้ะพอน้ำเดือดแล้วเราก็เอากล้วยที่เราฝานไว้เทลงไปเลยจ้ะ
น้ำเดือดแล้วเราก็เอากล้วยที่เราปอกไว้ลงไปเลยจ้ะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกล้วยเขาก็ยุบตัวเราใส่ไปพอดีเลยนะคะ แล้วก็พักไว้รอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่ใบเตย เราใส่ตอนที่กล้วยกับกะทิสุกแล้วนะคะ เราก็พับใส่ไปเลย วิธีนี้จะทำให้กลิ่นของใบเตยออกมาหอมมากกว่าที่เราใส่ไปตอนที่เราตั้งน้ำครั้งแรก เรามาใส่ตอนสุดท้ายเลยนะคะสำหรับใบเตยนะคะ แล้วก็เมื่อสุกแล้วเราใส่กะทิที่เหลืออีกครึ่งกล่องลงไปเลยค่ะ จะช่วยให้มีความมันเยิ้มน่าทานกว่าที่เราจะใส่กะทิหมดตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ นี่ก็สุกแล้ว สุกเสร็จแล้วเราก็จะยกลงมาตักกันเลยค่ะ เรามาดูหน้าตากันเลยนะคะ ว่าเป็นยัง น่าทานมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราใส่กะทิ แล้วก็ใบเตยตอนที่สุกก่อนเราจะยกลงอะค่ะ จะทำให้เห็นความมันเห็นไหมคะ กะทิเขาก็จะแตกมันสวยสีสวย แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตย
เสร็จแล้วจ้ะเคล็ดลับวิธีการต้มกล้วยบวชชีจั่งใดให้มันแล้วก็ให้หอมน้ำใบเตยจั่งซี้ พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเฮ็ดแล้วรับรองพี่น้องสิติดใจในความหวานหอมมันนะจ๊ะ อันนี้คือไฟที่เราต้มกล้วยบวชชีเสร็จไปแล้วนะคะ เรายังเหลือเสียดายถ่านนะคะ วิธีการเก็บ เรากลับเอามาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือเราคีบถ่านที่เหลือเนี่ยค่ะ ลงมาใส่ไหไว้เลย เอาลงไหอย่างนี้นะคะ ถ่านยังเหลือเยอะเสียดายนะคะ ทุกวันนี้ถ่านหายากด้วย แล้วเราซื้อเขาก็ หลายบาทด้วยเนาะเนี่ยคือวิธีการเก็บถ่านแล้วเราสามารถที่จะนำมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง พอวันพรุ่งนี้เช้า เราก็ลุกมาเราก็ใช้ถ่านเนี่ยแหละค่ะที่เราคีบไว้เนี่ย เอาขึ้นมาได้อีก แบบเนี้ยรับรองว่าเขายังเหลืออยู่ก้อนเท่าเดิมนะคะ เป็นภูมิปัญญามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย อันนี้คือวิธีการเก็บรักษาถ่านที่เราใช้แล้วเหลือ ทิ้งไปก็จะเป็นขี้เถ้าไปเฉยๆ พอเราใช้เหลือแล้วเราก็เอามาใส่ไหอย่างนี้ พอคีบหมดเตาแล้ว เราก็จะใช้กะลามะพร้าวปิดไว้ ลมเขาก็ไม่เข้าไม่ออก ทีนี้ เขาก็จะ ดับถ่าน
เวลาที่เราจะใช้อีกครั้งเราก็มาเปิดกะลาออกแล้วก็คีบถ่านขึ้นมาที่เราคีบดับไปแล้วนะคะถ่านก็จะดับไว้แล้วเราก็คีบมาใส่ใหม่เลย แค่นี้เราก็จะได้ถ่านที่เราดับแล้วเอามาใช้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งเป็นการประหยัดไปอีกรูปแบบหนึ่งจ้ะเห็นไหมคะเป็นการนำถ่านที่เราดับแล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์อีกหนึ่งครั้ง